เมนูการใช้งาน หนึ่ง เลือกรูปแบบการแสดงค่าบนหน้าจอ สอง ปุ่ม Accel เริ่มทดสอบ สาม ปุ่ม Hold เพื่อแสดงค่าที่วัดได้บนหน้าจอ สี่ ปุ่ม Set เลือกรูปแบบการวัด ห้า ปุ่ม Print สั่งพิมพ์ผลการทดสอบออกทางเครื่องพิมพ์ หก เครื่องพิมพ์ผลการทดสอบ กดสวิตช์ด้านข้างเพื่อเปิดเครื่อง เครื่องจะทำการวอร์มประมาณ หกถึงเจ็ด นาที หลังจากนั้นเครื่องจะทำการ span และ zero โดยอัตโนมัติ จอแสดงผลจะแสดงตัวเลข พร้อมสำหรับการวัด เริ่มทำการทดสอบ โดยสอดหัววัดเข้าท่อไอเสีย ลึก ห้า เซนติเมตร กดปุ่ม Accel หนึ่งครั้ง กด Set สามครั้ง เหยียบคันเร่งจนสุด หรือตามความเร็วรอบที่กำหนดเพื่อวัดค่าครั้งที่หนึ่ง จอแสดงผลจะแสดงค่าสูงสุดที่วัดได้ กดปุ่มเซตสองครั้งเพื่อวัดค่าครั้งที่สอง เหยียบคันเร่งจนสุด หรือตามความเร็วรอบที่กำหนดเพื่อวัดค่าครั้งที่สอง จอแสดงผลจะแสดงค่าสูงสุดที่วัดได้ ถ้าหากค่าที่วัดได้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด เครื่องจะแสดงข้อความ Pass หรือถ้าหากเกินเกณฑ์ที่กำหนด เครื่องจะแสดงข้อความ Fail กรณีค่าควันดำสองค่าที่วัดได้แตกต่างกันเกินร้อยละห้า เครื่องจะให้ทำการทดสอบใหม่ เมื่อจบการทดสอบให้กดปุ่ม Print เพื่อพิมพ์ผลทดสอบออกทางกระดาษเพื่อแนบกับใบตรวจ เมื่อการทดสอบเสร็จสิ้น ให้กดปุ่ม Accel หนึ่งครั้งเพื่อออกจากโหมดการวัด และนำหัววัดออกจากท่อไอเสียของรถยนต์ การสอบเทียบและการบำรุงรักษา ให้เช็ดทำความสะอาดเลนส์ทั้งสองด้านด้วยผ้าที่สะอาดปราศจากฝุ่นและเม็ดทราย เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับกระจกของเลนส์ทั้งสองด้าน กดปุ่มเซตเลือกหัวข้อ Cal แล้วกด Select เพื่อเข้าสู่โหมด ใช้ผ้าสะอาดเช็ดแผ่น Standard Filter ใส่ Standard Filter ลงไปในช่องที่ด้านล่างของเครื่องวัด ค่าบนแผ่น Standard Filter และค่าที่อ่านได้จากเครื่องมือ แตกต่างกันได้ไม่เกินร้อยละสอง